วัดผู้สำเร็จนี่เขามีอยู่สามฝ่าย สำเร็จของฝ่ายขาวก็มี อย่างที่เราเห็นที่หลวงพ่อท่านสอนธรรมกาย
อืม
ให้เข้าให้เห็นดวงปฐมมรรคแล้วก็เดินธรรมกายแล้วก็ อย่างที่ท่านบอกทุกแปลงกายนี่ผู้สำเร็จของฝ่ายขาว ผู้สำเร็จของฝ่ายดำนี่เขามีอีกอย่าง พวกนี้สำเร็จโดยประหลอด คือเขาหุงประหลอดนะ
อืม
หุงจนประหลอดนี่เป็นแก้วเลยนะแล้วเขาก็ใส่ปากให้หายตัวได้นะ เหาะได้เหาะเหินเดินอากาศได้
ไม่ตายเลยครับ
ไม่ตายตรงนี้ สำเร็จด้วยประหลอด และประหลอดนี่ถ้าเราเอาไปจิ้มใน น้ำผึ้งนะน้ำผึ้งจะใสทันที นี่เขาเรียกผู้ประหลอดผู้สำเร็จโดยประหลอด เคยมาหาหลวงพ่อพวกนี้นะ
อืม
แต่งตัวเป็นเจ๊กเป็นจริงเป็นอะไรต่ออะไรนะ แต่ว่าวาจาก็ศักดิ์สิทธิ์ เขาหาของมาเนี่ยของที่อยู่ในตะกร้านี่นะ ถ้าเราบอกว่าเป็นทอง แกบอกว่าเป็นทองก็เป็นทองมันเป็นทองได้นะ ถ้าเป็นขี้หมาก็เป็นขี้หมาไปเลยนะ
โอ้
นี่เขาพวกนี้พวกวาจาสิทธิ์นะ เขาอมประหลอดพวกนี้สำเร็จเป็นประหลอด
แต่ฝ่ายดำนะ
มีฝ่ายของไฟนะ ตอนฉัน นั่ง ภาวนาใหม่ๆก็สำเร็จพรรษาแรกนะ
อืม
พอออกพรรษาก็จะไปลาหลวงพ่อว่าจะไปอยู่ป่าอยู่ถ้ำท่านบอกจะไปเลยท่านบอกตามถ้ำนี่บางทีเขามีบอกวิชา บอกวิชาแล้วถ้าเราทำไปทำไปก็เป็นฝ่ายเข้าไปเลย วิชาเพราะเขาต้องการคนที่เป็นสมาธิมันมีพลังมาก ไปช่วยเขาทำวิชา
ง่าย
ง่ายท่านบอกว่าตามป่าตามเขามีเยอะ หลวงสำเร็จสำรวจกิจแกเคยมาคุยกับหลวงพ่อตอนนั้นแกเป็น เจ้ากรมแผนที่ทหารบกนะ แกไปที่สกลนคร บอกว่านั้นวันเกิดของแก วันเกิดแกก็เลย อยากแกทำสังฆทาน5 องค์นะ แล้วตอนเช้าแกก็เตรียมของอยู่ในป่าลึกนะ แกบอกพอแกนึกว่าจะทำสังฆทานก็ให้ลูกน้องเตรียมของเรียบร้อยแล้ว แกก็มองไปทางเขา มีพระก้าวลงมาจากเขานะ5 องค์นะ ก้าวลงมาเฉยๆอย่างนั้นนะ แล้วก็มาหาท่านมาหาหลวงสมเด็จ แล้วก็หลวงสมเด็จก็ถวายสังฆทานแกบอกตอนถวายสังฆทานนี่นกนี่บินทักษิณาวัตรเลยนะ
อืม
บินทักษิณาวัตรเลย แล้วพอฉันเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วท่านก็ คุยกันสักพักหนึ่ง แล้วพอตกกลางคืนนั่งตลอดคืนเลยนะ5 องค์แล้วมีชีมาด้วย มีชีมาด้วยแต่ว่าเวลาเดินทางแยกกันนี่ต่างคนต่างไปนะ
อืม
เพื่อจะไปเผยแพร่ ถ้าคุยกับท่านบอกว่าเมื่อคืนนี้ท่านนั่งสมาธิที่แรกหลวงสมเด็จแกไม่เชื่อนะแกนึกว่านั่งไอ้ต่อหน้านะไอ้ลับหลังคงจะไม่ได้นั่ง นั่งทั้งคืนเลยนะแกแอบดูอยู่ตลอดคืนเลยท่านนั่งทั้งคืนเลย นั่งทั้งคืนแล้วก็ หลวงสมเด็จถามบอกเมื่อคืนนี้ท่านนั่งทำอะไร ท่านบอกว่าท่านนั่งสมาธิ ท่านบอกนั่งปราบมารท่านว่านะ ท่านบอกซัดหอกซัดดาบกันสนุกไปเลยท่านว่า ก็ทำวิชาปราบมาร แล้วยังคุยอีกบอกว่า ถ้ามากรุงเทพให้ไปหาพระองค์หนึ่งมีไฝสองเม็ดอยู่ที่ฝั่งธนบุรี ท่านว่างั้นนะ
อ๋อเลยมาหาหลวงพ่อ
ใช่ฝั่งธนบุรีเขาว่าอยู่วัดปากน้ำท่านเขามาอยู่วัดปากน้ำนะ บอกไอ้เรียนกับท่านองค์นี้ เนี่ยวิชาตรงเลยท่านว่างั้นนะ เป็นวิชาตรงเลยท่านว่า วันนั้นที่สงครามโลกครั้งที่สองหลวงสมเด็จมาอยู่นี่ตึกขาวนี่นะ ก็แผนที่ทหารบกมาอพยพอยู่ที่นี่ แกก็เดินผ่านไปผ่านมาหลวงพ่อไม่ได้สังเกตนะไม่ได้สังเกตหลวงพ่อ วันหนึ่งแกมาสังเกตหลวงพ่อมีไฟ
อ่า
แกก็นึกถึงพระองค์นั้น ก็คุยกับหลวงพ่อตลอด ถึงตี 3เนี่ยคืนนะ หลวงพ่อท่านยังบอกพระองค์นั้นมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นใช่หรือเปล่าเขารู้กันเขาเห็นกัน จะบอกว่าเนี่ยวิชานี่วิชาโดยตรงท่านว่า เป็นวิชาธรรมกาย นี่เป็นวิชาโดยตรงบอกอย่าไปเรียนที่อื่นว่าไง ได้คุยกับหลวงสมเด็จอยู่ทั้งคืน แต่หลวงสมเด็จแกไปได้ไอ้ลูกแก้วอย่างที่ว่าเนี่ยอย่างนี้มาตามพระมาตามป่ามาให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อท่านบอกไอ้นี่มันโคตรเพชรท่านว่าไง ทีนี้แกยังเก็บบ้านแกอยู่ทางนี้อยู่ทางวัดอรุณ หลวงสมเด็จตอนนี้ตายไปแล้ว ท่านยังบันทึกเสียงแกไปอยู่ในเทปอยู่ที่วัด คุยกับหลวงพ่อ ไม่ใช่
ไม่ใช่ของหลวงสมเด็จ
เทปของหลวงสมเด็จมี แกถึงได้รู้ว่าอะไรสมาธิของฝ่ายขาวฝ่ายกลางฝ่ายดำแกถึงได้รู้ เพราะงั้นแกบอกอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แต่ไปเจอผู้สำเร็จของฝ่ายดำเขาเราก็ยุ่ง นี่เรามาเจอต้นตอแล้วไปหาที่อื่นเนี่ยมันยุ่ง